สวัสดีครับ เมฆนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆนะครับ วันนี้ผมจะมาเรียกว่าไม่ใช่รีวิวรถอย่างเดียวแล้วกัน วันนี้เราจะมารีวิวโปรโมชั่นกันก่อนละกันนะวันนี้เราจะรีวิวอะไรกันบ้าง อย่างแรกหนึ่งโปรโมชั่นเรียกโปรโมชั่นว่า แถมทุกอย่างอยากได้อะไรแถมไปนะครับ อย่างแรกเลย ออกรถ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทนี่คือค่าเงินดาวน์นะครับ เงินดาวน์ 100,000 บาท ผ่อนไป14งวด ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เราให้อะไรไปบ้าง อย่างแรกเลย ตัวหนังสือนะ Xpander นะครับ ตัวนี้โลโก้ให้นะครับ 2 กระจังหน้าเอาผาดให้นะครับสาวต่อมา 3 ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งเรามีหลากหลายแบบมาก มีประมาณ 10 กว่าแบบ สามารถ แถมให้ลูกค้าอยู่ทุกคนนะครับตอนนี้นะครับจากชุดแต่งต่อมามาดูด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้างนะครับก็ชุดแต่งเหมือนกันนะครับ ชุดแต่งเริ่มมามีชุดแต่งอยู่แล้วตัวนี้เป็นของโครนอสนะครับ แถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ขึ้นต่อมา ที่เบ้ามือจับนะครับ เบ้ามือจับแถมเช่นกันนะครับ ตัวนี้เบ้ามือจับเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือทรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเบ้ามือทรงเต็มนะครับ ทรงเต็มก็จะมีเลือกได้2แบบ นะครับ เลือกได้ทั้งโครเมียมนะครับ หรือเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเลือกได้นะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับ หรือว่าเป็นลายเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีแบบหนึ่งคือเฉพาะอยู่ด้านในนะครับ เป็นโครม Kevlar นะครับ ต่อมา กันคิ้วกันศาสตร์นะครับ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ฟรีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แถมนะครับ เลือกได้2ทรงเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทรงเต็มนะครับ หรือว่าจะเป็นทรงสปอร์ตที่เป็นคิ้วตัดขอบเข้าไป ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าชอบแนวไหน อยากให้รถดูบึกบึนหรือว่าอยากดูเพียวๆสปอร์ตสปอร์ตนะครับ ต่อมานอกจากนั้นฟิล์มนะครับ ฟิล์มเราให้เป็นของอเมริกันออโต้นะครับ เข้มนอกใสในนะครับ แล้วก็กันร้อนดี เพราะว่าเป็นไรมันเป็นรุ่นนาโนเซรามิกนะครับ เรียกว่าเป็นแบบเกรดพรีเมียมเลยของตัวฟิล์มเซรามิกตัวนี้นะครับ สบายมากขับด้านในก็เห็นชัดได้นะครับ อยู่ด้านนอกก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ต่อมานอกจากนั้นนะครับ ที่แถมมีอะไรอีกมาดูด้านหลังกัน ด้านหลังชุดแต่งนะครับ มีมาอยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า ดู ฝาท้ายไฟฟ้าเป็นไงเปิด smooth นะครับ ปิด smooth นะครับ ตัวนี้ เป็นงานตัวท็อปนะครับ จะไม่เหมือนกับที่อื่นให้นะครับ ตัวนี้เกรดจะแพงกว่า โช้คตัวใหญ่กว่า ตัวนี้ฟรีเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้ ดู ต่อมาเห็นเด่นชัดมากตัวนี้พรมนะครับ พรม VIP เรามีตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังให้นะครับ พรมฟรีเช่นกันนะ ต่อมามาดู ด้านในรถต่อ ต่อมา scuff plate ครับ scuff plate LED 2 ชั้น อันนี้ฟรีเช่นกันนะครับเป็นมาพรมเมื่อกี้พูดไปแล้วไฟสองเท้านะเลือกได้นะครับ2สีสีขาวหรือสีน้ำเงิน อันนี้ก็ฟรีเช่นกันนะครับ ต่อมามาดูที่ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอกลางนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 10 นิ้วจอ Android นะครับ ตัวนี้มาดูกัน ตัวนี้ เสียตังค์เพิ่มอีกอย่างเดียวคือระบบกล้อง 360 องศานะครับ ที่เหลือฟรี นี่ตัวนี้จอหน้าขนาด 10 นิ้วนะครับ พร้อมระบบกล้อง 360 องศาที่ลูกค้าขออัปเกรดระบบเพิ่มขึ้นมานะครับ กล้องหน้านะครับ ฟรีนะต่อมาจอกลาง 14 นิ้วนะฮะตัวนี้ตัวท็อปนะเปิดมามีโช้คเห็นไหมครับ ความคมชัดสูงตัวนี้ฟรีเช่นกันเห็นไหมบอกกันตรงๆเลยว่าอันไหนฟรีไม่ฟรีนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสรุปกันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้ที่ผมบอกว่าไปอันไหนฟรีอันไหนอัปเกรดบอกกันตรงๆเลย ไม่มีหมกเม็ดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง ก่อนจะปิดอันนี้คือ อย่างแรกราคารถนะครับ ราคารถ ถ้าปกติแล้วอยู่ 895,000 บาทสำหรับสีดำสีเทานะครับ สีบรอนซ์นะครับ ส่วนตัวสีขาวมุกอันนี้อยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ ส่วน อื่นๆนะครับพวกโปรโมชั่นนะครับ ถ้าลูกค้าอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนแจ้งเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้หลักๆเมย์จะมีบอก 2 อย่างเลยง่าย ๆนะครับ โปรดาวน์น้อยนะครับ หรือว่าของแถมจัดเต็ม 100,000 บาทออกไปเลยนะครับ อย่างนี้แล้วก็ยังไงถ้า มีตรงไหนสงสัยยังไง รบกวนเลยนะครับ แอดไลน์สอบถามเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ไม่จะมีรีวิวอยู่ 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 TikTok นะครับ 2 Facebook 3 YouTube นะครับ สามารถเข้ามาติดตามเพจมิตซูเหนือเมฆได้นะครับผมยังไงก็ก่อนจากกันก็รบกวนกดไลค์ให้ก่อนแล้วกันนะครับ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ชอบยังไงไม่ชอบยังไง รบกวนคอมเมนต์ไว้ในข้างด้านใต้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็เมฆขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
The fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I do what it takes to turn passion to paychecks.